ครับ ว่าจะอธิบายจารึก เนินสระบัวต่อครับ <coughs> ต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่แจ้งมาว่า ภาพมัน มูฟเร็วเกินไปนะครับมันสายไปสายมา <laughs> จนท่านผู้ชมเวียนหน้าเวียนหัวไปนะครับนี่ก็ไปหาขาตั้งมาตามคำแนะนำนะครับก็ดูดีครับ <laughs> ขอบพระคุณที่กดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ไป อันนี้ <coughs> ว่าจะ อธิบายถึง หลักฐานการใช้บาลีของจารึกหลักนี้นะครับที่ ท่านศาสตราจารย์แย้มท่านศาสตราจารย์ ฉ่ำ ได้กรุณา แปลเอาไว้นะครับอ่านแปลเอาไว้แล้วผมก็ได้มาอ่านนะครับ ก็ได้มาเห็น การใช้ บาลีดั้งเดิมนะครับเป็นการ ย้ำชัดเจนว่าคนโบราณน่ะ <coughs> ใช้ อักษรของสงฆ์รุ่นแรก มาเขียน บาลีเพื่อ จารึกบันทึกไว้นะครับในจารึกนี้นะ ได้ถูกต้องอย่างแยกแยะก็คือว่า ในสำนวนบาลี ที่เจตนาจะเขียนให้เกิดความแท้จริงนั้นน่ะ จะไม่เอา รูปอักษรอื่น มาปะปนนะครับ เราจะไม่เพิ่มพูดง่ายๆว่าจะไม่เพิ่ม สระพยัญชนะเข้ามานะครับจะรักษารูปเดิมที่บรรจุไว้ในบาลีเอามาเอามาเขียนไม่ว่าจะเขียนแต่งอะไรก็แล้วแต่นะจะมาแต่งเป็นสำนวนบาลีก็แล้วแต่ ก็จะแต่ง โดยไม่ใช้ รูป อักษร หรือพยัญชนะอื่นมาเพิ่มเติมนะครับ แม้ว่ามีอยู่แล้วเช่นว่าสระไอนะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยอ่าตัวอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านแปลไว้นะครับผมมาตรวจดูก็ ก็ได้เห็นว่าเนี่ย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  อ่าข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยเป็น เป็นภาษาสันสกฤตนะครับอย่างนักษัตริย์นี่ครับก็จะต้องเขียน ตามตามนั้นนะตามสันสกฤตนะครับมีสฤษีนะครับ เนี่ย ทำให้รู้ว่าเป็นอ่า อ่าเป็น สันสกฤตนะครับแต่ถ้าเป็น บาลี เห็นไหมสันสกฤตบาลีปนเห็นไหมอย่างอย่างวุฒวุฒสิรินะครับหรือพุทธสิรินะครับ นะ อันเนี้ย ถ้าเป็น สันสกฤตก็จะต้องไม่ใส่สอเสือนะครับ <laughs> ต้องใส่สอสลานะครับ <laughs> ที่เคยเห็นกันนะนะถ้าใส่งั้นก็จะเป็น อ่าเขียน อ่า เอาอักษรมาใช้เป็นสันสกฤตนะครับเนี่ยเนี่ยเขาแยกแยะเห็นไหมครับเขาแยกแยะอ่าอันนี้เป็นการเขียนรวมนะครับเนี่ย เนี่ย เป็นการเขียนรวมอ่าบาลีปนสันสกฤตแล้วก็ปนภาษาเขมรก็ภาษาไทยนี่แหละครับเนี่ยอย่างเงี้ยนูระเต็งเนาะเงี้ย อันนี้ ก็ภาษาเขมรหรือภาษาไทยแต่ไม่ใช่เขมรกัมพูชานะครับอันนี้เขมรเถรวาทเขมรไทยเรานี่แหละครับเขมรสยามก็คือไทยนั่นนะก็คือไทยเรานะครับอย่าไปเข้าใจผิด ซึ่งจารึกนี่ไม่เกี่ยวกับกัมพูชานะครับไม่เกี่ยวกับ สำนวน เป็นแบบมหายานนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นหลักฐานของไทยเราโดยตรงนะครับ และเนี่ยบรรทัดที่สี่เห็นไหมครับ ถึงจะขึ้นด้วยสีนะครับแล้วต่อต่อมาเนี่ยเนี่ยบรรทัดที่ห้านี่ก็จะเป็น ต่อมานี่ก็จะเป็น สำนวนบาลีล้วนๆนะครับ นะครับ สีนี่เป็นสันสกฤตนะครับและต่อมานี่ก็เป็นบาลีหมดเลยนะครับนะ บาลีบาลีที่ที่ถูก ที่ถูกต้องที่เราสืบกันมาจนถึงปัจจุบันนี่ใช่เลยครับใช่ใช่ และทีนี้ อย่างเช่นคำว่าไทยทานนะครับ <clears throat> เนี่ยเขาจะเขียนเขาจะไม่เอาสระไอมาใช้เห็นไหมครับทั้งที่สระไอก็มีอยู่แล้วนะครับ เขาก็เขาก็ไม่ใช้นะครับ อ่า เนี่ย อ่า ไทยยังอ่ะไทยยังททานะครับ อ่าหรือว่าไทยทานนั่นแหละครับไทยทานนะครับเขาก็ไม่เขียนแบบนี้นะครับเขาไม่เขียนเพราะว่า ไอ้สระไอนี่มีอยู่แล้วนะครับในในจารึกเดียวกันมีสระไอเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า อ่าเขาไม่เขียนเพราะว่าเขาจะเขียนเป็นบาลีนะครับเขาเน้นเพื่อให้เราเห็นว่า นี่คือการเขียนบาลีที่ถูกต้องนะครับ อ่าแม้ว่าเขาจะมีสระไออยู่แล้วเขาก็ไม่ไม่เอามาใช้เพราะว่ามันของเดิม อ่ารูปสระพยัญชนะมันของเดิมเขาจะอนุอนุรักษ์ไว้แค่นั้นไปมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับและเวลาเราเอาไปเราเอาไปเขียน อ่าเวลาจะเขียนจริงๆก็ต้องอ่าทางพระสงฆ์ก็คงจะเขียนแบบแบบ แบบที่ถูกต้องนะครับบาลีจะเอาไป แต่งบาลีให้ทันสมัยอย่างไรก็จะต้องเอาหลักการเขียนนั่นนะครับประมาณนี้นะครับผมว่านะ นะ เพราะว่าในนี้เขากำหนดมาทำให้เราเห็นความจริงนะครับว่าเราไม่ได้ใช้ อักษรอย่าง อย่าง อย่างมั่วมั่วอย่าง <laughs> อย่างไม่ถูกต้องนั่นแหละครับคือว่าคนต้องชื่นชม คนโบราณเนี่ย สามารถที่จะแยกแยะออกได้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าอ่า ภาษาสันสกฤตก็เป็นแบบนี้ภาษาบาลีที่ต้องเขียนแบบนี้ท่านว่าอย่างนั้นนะนะนะเหมือนกับท่านอธิบายไว้อย่างนั้นนะครับเนี่ย จากส่วนนี้มานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถึงเนี่ยก็เป็นบาลีล้วนๆนะครับนะ จึงไม่เอาเขียนไทยแบบนี้นะครับอย่างเขียนก็จะเขียนอย่างเงี้ยนะ เนี่ยหรือเขียนทยะนี่ก็ก็ถูกก็เป็นบาลีนะครับนะทยะททาก็ได้ อ่าทยทาก็ได้ทยังททาก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นบาลีจะมาเขียนไทยอย่างเงี้ยจะเขียนไทยทาน ก็ไม่ได้อีกถ้าต้องต้องมาเขียนแบบนี้ครับนะ ต้องมาเขียนแบบนี้เพราะว่า อ่า เขาอ่าด้านด้านล่างนี่เขาจะเขียนเป็นเป็นแบบผสมแบบอ่าแบบ แบบพลเรือนแบบฆราวาสนะครับอ่าข้างล่างนี่ก็จะปรุงเป็นฆราวาสแต่ว่าผมผมผมอ่านี่ขยายมาให้ดูซีล็อกมาให้ดูเนี่ยเนี่ยผมก็จะให้ดู นี่ก็ไทยเหมือนกันนะครับเป็นคำคำเดียวกันครับไทยทานนี่เห็นไหมครับเนี่ยในจารึกหลักเดียวกันเขามีสระไอนี่ครับสระไอเนี่ย เนี่ยไทย ไทย นะครับ เขียนว่าไทยการเขียนคำว่าไทยก็ หลักฐานก็มีมาเป็นพันกว่าปีแล้วครับเนี่ยในหลักฐานเนี่ยเขียนไทย ก็ตรงกันกับคำว่าไทยนี่อันเดียวกันครับ เพียงว่าเพียงแต่เลือกว่าจะเขียนแบบ ฆราวาสหรือจะเขียนแบบ บาลีสงฆ์ <laughs> ถ้าเขียนไม่ให้มันถูกต้องบาลีสงฆ์ก็ต้องไม่เอาสระไอไปร่วมนะครับสระไอมีแล้วนะครับ สระไอก็มีมาตั้งแต่เนี่ยถ้าตามหลักฐานเอาจารึก เอาจารึกอ้างอิงนะครับ ก็มีตั้งแต่เนี่ยครับตั้งแต่เนี่ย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 เอ่อถ้าที่ตรวจตรวจพบนี่ก็ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยนะครับมีสระไอแล้วนะครับ เรามีสระไอใช้แล้วครับแต่ว่า ในนี้ เนี่ยเนี่ยอย่างเช่นคำว่าใต้เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เป็นภาษาไทยปนบาลีนะครับเพราะว่าศรีมหาโวนี่ เขามีสอสลาอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยสอสลาเนี่ยเขามีแล้วเขาไม่เขาไม่ใส่ เพราะว่าเขาต้องการให้เป็นบาลีเห็นไหมครับเขาต้องการให้เป็นเป็นบาลีว่าศรีมหาโพธิ์นั่นแหละครับ ศรีมหาโพธินะครับเห็นไหม เขายกมา วรศรีมหาโพธินั่นนะครับก็คือว่าพระศรีมหาโพธิ์นั่นนะพระศรีมหาโพธินั่นแหละครับ แต่วรศกเนี่ย ก็เป็น ก็เป็นอ่าสันสกฤตนะครับ <laughs> ก็ไม่เสียหายนั่นคือคือคำไทยภาษาไทยโบราณนะครับคิด ประดิษฐ์ สถานะครับ คิด ประติสถาก็คือประดิษฐ์นั่นแหละครับแต่เดิมเรายังไม่มีดอเด็กก็เราเอาต่อเต่าใช้ปฏิสถานะครับ ก็ให้มองว่าเป็น สันสกฤตนะครับปฏิสถาเพราะว่ามันเป็น เขาเอา สฤษีมาซึ่งสฤษีไม่มีใน ใน พระไตรปิฎกนะครับในในอักษรพระไตรปิฎกไม่ไม่ไม่เอามาถึงมีก็เอาไม่เอามารวบนั่นแหละครับ <laughs> เขาก็ถือกันมานั่นแหละครับตั้งแต่ สงฆ์รุ่นแรกสงฆ์รุ่นอโศกแล้วก็สืบกันมาเป็นเนี่ยก็หลักฐานนี่มันเป็น ตั้ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ปีมาแล้วครับไอ้หลักฐานนี่เขาก็ยังเข้าใจเรื่องการใช้ รูปแบบอักษรที่จะเขียนว่าเป็น สันสกฤตหรือว่าจะเขียนว่าเป็นบาลีนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขียนมั่วนะครับนั่นแหละ นั่นแหละคนโบราณไม่โง่นะครับ <laughs> ผมเห็นตัวนี้แล้วผมก็เออทำไมไม่เอาสอสลาเขียนว่าสีมหาโวล่ะอ้าวก็เพราะว่ามันไม่ สีตัวสอสลามันไม่มันไม่ใช่ก็เหมือนที่ผมไปพูดเรื่องว่า ทำไมเขาถึงไม่เขียนสุวรรณภูมิเอาสอสลามาเขียนสระอุนะครับ <laughs> ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาสันสกฤตนะครับ <laughs> สุวรรณภูมิมันเป็นภาษา บาลีนะครับ นั่นแหละครับ